กราบขอบพระคุณครับที่ส่งเสียงต้อนรับและแรงปรบมือเป็นแรงใจครับ
เอาเข้าวิดีโอ รอใครรอพี่แหม่มเปล่า เออ เออ
มีแฟนคลับมากันเยอะแยะเลย
ไปยิ้มไม่ต้อง ต้องบอกพี่ต้องอยู่นี่
เรามาพบกับน้องแอน ไชยาmitchaiครับ ศิลปินที่ ตอนนี้เป็นนางเอกภาพยนตร์อินเดียนะครับ เชิญเจ้าภาพเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวรับของที่ระลึกจากไชยาจากแอนได้เลยครับ คุณทัศนีเดี๋ยวรับของที่ระลึกจากไชยากับแอนมิตรชัยเลยนะครับ
เออ กรี๊ดเลยเนี่ย โอ้
อิจฉาเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดคนเนี่ยเดี๋ยวคิดคนใหม่แล้วกัน ไม่รู้เดี๋ยวคิดคนดิคิดคน
แฟนคลับมากันเยอะแยะ
เพราะว่าที่บอกว่าพี่นิดบอกว่ามันมันเหลืออีกสองคนที่พี่นิดเขาบอกว่ามันเกินไปสองไง มันสามสิบสามอ่ะ
ป้ายไฟเขาไปทำอ่ะไม่ได้เอามาหรือไงวะสองหมื่น
เดี๋ยวรอแป๊บนึง คิดคิดนะเงินอยู่ครบ
ขอขอบพระคุณครับมีรางวัลจากพระเอกไชยา mitchai และน้องแอน a chaiya mitchai
ชื่นใจ ที่เป็นคนสม
ตายให้รางวัลเลย
ขอบคุณค่ะ
รอคอย น้องนางพี่จึงต้องวันใจตรง ขอบคุณครับ
มีรางวัลข้างเคียงแน่ๆ
ไม่ใช่หวย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
ใครจะให้รางวัลนะครับไม่ต้องเกรงใจลุกมาเลยนะครับ
นี่ ไปถ่ายให้เขาทำไมเขาต้องถ่ายเรา
ก็ทีเขายังถ่ายพี่ได้เลยพี่ก็ถ่ายเขาได้
กะจะเก็บนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เออ เฮ้ย
รอคอย น้องนางพี่จึงต้องวันใจตรง จมูกของพี่คอยดมแก้มน้องที่ บางบาง
เอาคืนบ้างเดี๋ยวขาดทุนออกมาโดนอยู่อย่างเดียวไม่ได้ เชิญท่านเจ้าภาพรับ รางวัล
รู้ไม่มีไม่ได้ไปล้าง
ขอบคุณค่ะ
หาบอกสว่างไหมแม่ขอสองหมื่น
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญพี่เอต่อเลยครับ คุยตามสบายดูต้นทางให้ ไม่เห็นยาแล้วปกติอยู่
เรารักกัน ผิดกฎ มันนอกบท ผิดระเบียบ
อยู่คนเดียวนะ
จึงเกิดเชื้อไทย
นี่
ขึ้น
แบงค์ยี่สิบ
ในทำเนียบ
เออ เออ
ขอบคุณนะคะ เอาอยากให้พี่
เออให้แบงค์ร้อยเออ เออ เออ เอก็ให้มาร้อย
เป็นกล่องที่ห้อยอยู่ยังให้เหรอ
เอาให้ไปยี่สิบเอให้มาร้อยนึง
ผิดกฎ มันนอกบท ผิดระเบียบ เกิดเชื้อไทย ขึ้นในทำเนียบ จะให้เรียบอย่างไร
เรามีหัว ที่รัก ก็ต้องมีศักดิ์มีศรี เป็นเชื้อชาติกษัตรี เขาไม่ได้มี เลือดใคร
อันช้างตายทั้งปวง จะเอาใบบัวเข้าพระปิด
น้องสุดจะรู้
เจ๊แจ้ว
คิด
เก็บอีตรงเนี้ยได้ได้เท่าไหร่
มันจะ สนิท
เก็บบริเวณเนี้ยได้ได้เท่าไหร่เก็บบริเวณตรงเนี้ยที่จอได้กี่เขต
จะปิดช้างได้
ได้ ได้ประมาณเท่าไหร่สามสิบสามตัวป่ะ
ต้องใช้ใบบัวกี่ใบ
ครบใช่ป่ะ เพราะว่าเจ๊จูนสามด้วยเขานั่งหลัง
คุยตามสบายทุกคนสิงหะ เดี๋ยวสิงห์บุรีดูต้นทางให้
ครบนะ
ข้าพเจ้ารู้ตัวได้ดีว่าข้าพเจ้าน่ะเป็นเพียงทหารชั้นผู้น้อย
ครบ ครบแล้วนะได้ไม่ต้องคิด
มียศแค่ขุนพล
ครบแล้วใช่ป่ะ
ที่ไหนเลย ที่มาแอบลักดอกไม้อย่างองค์หญิงจันทาลัย
พี่ขุนพลพี่ขุนพลนะไม่ต้องเป็นกังวลหรอกเรื่องของเราทั้งสองวันหนึ่ง จันทราก็จะต้องทูลให้กับพระเจ้าพี่ทรงทราบแต่เรื่องของเรามันไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าแม้ว่าเจ้าพี่รู้หรือแม้ว่าคนอื่นรู้ว่าจันทรานั้นมีท้องกับพี่แล้วแล้วก็พี่อาจจะมีอันตรายมีโทษถึงตายได้
องค์หญิงเพคะ
เอ้าเดี๋ยวก็ต้องทูลหญิง
แล้วมายังไงเนี่ยฮะ เอาละคุยกันอยู่เนี่ยหญิงอยู่เลยเนี่ย
ต้องไปหาองค์หญิงมีธุระด่วน